สันติสุขยังคงดำรงอยู่ ยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 21 พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร ก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น พระเยซูตรัสกับสาวกหลังจากฟื้นคืนพระชน เพื่อมอบสันติสุขและภารกิจแก่สาวกที่กำลังกลัวและสับสน เป็นการยืนยันว่าพระองค์ยังทรงอยู่กับพวกเขาแม้หลังความตาย จึงส่งต่อพันธกิจพระบิดาโดยการส่งสาวกของพระองค์ออกไป เพื่อประกาศข่าวประเสริฐและรับใช้ผู้อื่นในทำนองเดียวกัน ฉะนั้นชีวิตของผู้เชื่อจึงไม่ได้หยุดอยู่ที่ความเชื่อเท่านั้น แต่ต้องดำเนินชีวิตอย่างมีพันธกิจเพื่อพระเจ้า